Club Geek Talk Live Your Life กับผมอนิตโอสถานุเคราะห์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Club Geek Talk Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความรัก แต่คำถามนะวันนี้ก็คือรักอย่างไรไม่ให้เราทุกข์ คนบางคนก็บอกว่า เอ้ย ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ มันก็แน่ละเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรักกับอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่ากับคนกับสัตว์หรือว่าสิ่งของเราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งนั้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียสิ่งนั้นไปนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าแหมเราสูญเสียความเป็นเจ้าของหรือสิ่งที่เราได้ครอบครอง และก็สูญเสียไอเดียอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่เรากำลังมีกับสิ่งนั้นที่อยากจะทำกับสิ่งนั้น หรืออยากมีอารมณ์กับสิ่งนั้น เราก็เลยจะเกิดความทุกข์เกิดขึ้นดังนั้นถ้าให้ตอบแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆนะว่ารักอย่างไรไม่ให้ทุกข์ก็คือรักแบบไม่เป็นเจ้าของ แล้วคนจะถามว่าทำยังไงเราความรักมันก็ต้องมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังละกัน เวลาคุณมีบ้าน คุณรู้สึกว่าเป็นเจ้าของบ้านถูกไหมคุณก็จะรู้สึกว่าคุณต้องดูแลนะครับต้องเอาใจใส่ต้องทนุถนอมสิ่งนั้นนะครับหรือว่าประหยัดหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างเวลาอยู่ในบ้านนะครับออกจากบ้านคุณก็ต้องปิดแอร์ปิดน้ำปิดนั่นปิดนี่คือต้องระวังนะครับแล้วก็เรียกว่ารักษาสิ่งนี้ไว้อย่างแบบสุดหัวใจเพราะว่าคุณเป็นเจ้าของสิ่งนี้ในทางกลับกันสมมุติว่าคุณไปนอนที่รีสอร์ทไปที่หัวหินนะครับคุณไปเช่าพูลวิลล่าอะไรมันหนึ่งห้องเบอร์เรอร์เบอร์เทอร์เลยถามว่าเวลาคุณเดินไปที่ทะเลเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงคุณปิดแอร์ไหมหลายคนก็ไม่ปิดเพราะบอกว่าเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวห้องมันจะได้เย็นๆนะเราไปตากอาบแดดกลับมาเดี๋ยวมันจะได้เย็นๆเต็มที่ข้าวของที่ห้องที่คุณใช้อยู่คุณ enjoy มันเต็มที่เลยแต่คุณก็ไม่ได้มีความระมัดระวังหรือตระหนี่หรือมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขนาดบ้านคุณเองถูกไหมดังนั้นคุณจะเห็นว่าเวลาคุณไปรีสอร์ทคุณ enjoy อย่างสนุกสนานเต็มที่เลยใช้ทุกอย่างที่มี facility ที่มีอยู่ในนั้นอย่างเต็มที่อย่างมีความสุขมากๆแต่คุณมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของแค่ชั่วขณะคุณก็เลยไม่ได้บ้าบอนะครับหรือว่าอินนะครับขนาดที่เรียกว่าเป็นเจ้าของบ้าน อันนี้คือภาพที่ให้เห็นง่ายๆระหว่างรักเป็นเจ้าของกับรักที่ไปเป็นเจ้าของแค่ชั่วขณะดังนั้นถ้าเราเอากลับมานะครับกับที่ในเรื่องของชีวิตเราเวลาเราจะรักกับใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคนนี้เป็นคนของคุณจะอยู่จนวันตายจะอยู่จนชั่วฟ้าดินสลายจะต้องไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างนับจากณวันนี้จนถึงวันสุดท้ายคุณจะทุกข์นะเพราะว่าสัจธรรมของโลกใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราต้องทำยังไงล่ะวิธีที่มีความรักให้ถูกต้องถ้าเราอิงกับทางศาสนาพุทธสักหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วมันคือพรหมวิหาร4นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบื่อลองมาทำความเข้าใจมันก่อนถ้าเกิดคุณรักแบบพรหมวิหาร4ได้คุณจะไม่ทุกข์นะเพราะว่าคุณไม่ได้รักแบบเป็นเจ้าของพรหมวิหาร4มีอะไรนะ1คือเมตตานะครับเมตตาคืออะไรอยากให้เขามีความสุขสมมุติคุณมีแฟนนะครับถ้าคุณมีเมตตาในข้อนี้คือคุณอยากให้เขามีความสุขไงอะไรก็ตามที่มันทำแล้วรู้สึกว่า มันเป็นตัวเขานะครับแล้วก็มีความสุขแล้วก็ไม่ล้ำเรียก boundary หรือว่าเส้นของตัวเองมากไม่ใช่ว่าเอ้ยมีความสุขแล้วงั้นไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นอีก10คน100คนอันนี้ก็ไม่ใช่นี่มันล้ำเส้นเราเกินไปนะครับเราก็ไม่สามารถจะอยู่กับสิ่งนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรารักด้วยข้อแรกที่มีความเขาเรียกว่าเมตตาอยู่เนี่ยคือเราจะอยากให้เขามีความสุขเราเห็นรอยยิ้มของเขาเป็นความสุขของเราอันนี้ข้อแรกคุณผ่านแล้วนะชีวิตคุณจะเริ่มอยู่ง่ายไปแล้ว 25% พออย่างที่2ครับเขาบอกว่ามีกรุณา กรุณาคืออะไรก็เขาเรียกว่าช่วยเวลาเห็นเขามีความทุกข์อะอยากจะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรมาจากเขาดังนั้นถ้าเรามีแฟนเราเห็นเขามีความทุกข์นะครับเราใช้ข้อที่2ของพรหมวิหาร4เข้าไปคือการุณาก็แบบเอ้ยเป็นอะไรมีอะไรแบ่งเบาภาระให้ช่วยเหลือไหมอะไรยังไงนะครับในฐานะคู่ชีวิตมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถจะเขาเรียกว่ามีความรักที่แบ่งเบาภาระอีกฝั่งหนึ่งได้อีกฝั่งจะไม่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าหนักดังนั้นในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าคุณมีความรักแล้วอีกฝั่งหนึ่งคุณแฟนต้องเลี้ยงตลอดเวลาแฟนต้องเปิดขวดให้แฟนต้องนี่ให้แฟนต้องแกะกุ้งให้แฟนต้องนี่ให้แฟนต้องนั่นให้อะไรตลอดเวลาถามว่าคุณมีข้อแรกไหมเมตตาไม่ได้มีอะไรนะครับข้อที่2กรุณาไม่มีอะไรมีแค่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเอามาใส่ตัวเองทั้งนั้นดังนั้นแน่นอนว่าคนแบบนี้ถ้าเกิดอยู่กับใครปุ๊บเดี๋ยวอีกสักพักอีกฝั่งจะรู้สึกว่าหนักพอหนักแล้วเขาก็เผ่นคราวนี้คุณก็อาจจะมานั่งงงว่าแบบทำไมความรักมันไม่สมหวังเพราะบางทีคุณไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าหลักของพรหมวิหาร4ลองเข้าไปเข้าใจจิตใจเขาถ้าคุณทำเมตตากรุณาได้คุณผ่านไปแล้ว 50% ข้อที่3เขาใช้คำว่ามุทิตานะครับคือยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขคราวนี้เราจะเอาไปใช้กับแฟนยังไงล่ะดังนั้นเห็นเขาประสบความสำเร็จเห็นเขาได้รับความเจริญก้าวหน้าเห็นเขาเรียกว่ามีความสุขในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณมีมุทิตาหรือว่า enjoy กับความเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือความสุขของเขาอันนี้คุณจะขึ้นไป 75% แล้วหลายๆคู่ไม่ทำนะมีแฟนแล้วปรากฏพอแฟนไม่มีความสุขหมั่นไส้ก็มีหรือว่าความสุขของเขาดันไม่ใช่ความสุขของเราก็โกรธก็มีแฟนบอกอยากออกไปหาเพื่อนนะอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันไปมีกับเพื่อนมันหัวเราะมีความสุขจังเลยทำไมมันมาอยู่กับกูที่บ้านจะขังไว้เฉยๆอะไรแบบนี้อันนี้เขาก็เรียกไม่มีข้อที่3ไม่มีมุทิตาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีข้อนี้แน่นอนว่าคนที่อยู่กับเราแล้วก็จะรู้สึกว่าอยู่ยากเหมือนกันสุดท้ายครับพอมี3อันแล้วเขาบอกให้มีอุเบกขาด้วยคืออะไรอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางกลางวางเฉยในบางเรื่องบางสิ่งที่เราไม่สามารถทำอะไรได้มันเริ่มเป็น step นะบางเรื่องถ้าเราเห็นว่านิสัยของคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้เขาอาจจะดีสัก 80% หรือ 90% แต่อีก 10% มันแก้ไม่หายอันนี้คุณต้องมีอุเบกขานะไม่มีใครถูกใจเรา 100% นะครับถูกใจสัก 80-90 นี่ก็ถือว่าดีแล้วแต่ส่วนมากคนมันจะไปตรงกับทฤษฎีเขาเรียกว่า 90 and 10 นะครับหรือ 90-10 คือคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยคนดีแล้ว 90% เนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ดีไม่พอจะไปเน้นโฟกัสเอาที่ 10% ที่เหลือเช่นบางคนแบบว่าทุกอย่างดีหมดแต่มีนิสัยที่แบบติดเพื่อนนะวันเสาร์ต้องออกไปดื่มบ้างอะไรบ้างอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้ก็ยังไปมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเลวร้ายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะโฟกัสไปที่สิ่งนี้แล้วก็มองว่าเขาเป็นคนไม่ดีเลยในที่สุดพอไปเจอใครอีกคนหนึ่งที่มีแค่ 10% ก็ หรือรู้สึกว่าไอ้คนนี้แหละใช่สุดๆเติมเต็มชีวิตฉันได้จะเลิกกับคนที่อยู่ด้วยแล้วก็จะเพ่นมาอยู่กับอีกคนแต่สุดท้ายเพ่นไปคุณก็คิดดูแล้วกันคนแรกมีทุนให้คุณ90แต้มแต่อีกคนมันมีแค่10แต้มที่คนแรกมันขาดไปแต่คุณดันไปตีว่าไอ้10แต้มนี้มันดีที่สุดแล้วคุณชิ่งไปก็ปรากฏว่าไปเจอเอาแค่คนที่มี10แต้มจาก100เขานี่เละเทะเลยแต่มนุษย์จะเป็นแบบนี้ดังนั้นอย่างที่บอกว่าบางเรื่องเราต้องวางเฉยนะครับหรือว่าทำใจแบบว่ามันเป็นเช่นนั้นเองแหละเขาเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้ถ้าลองเวทดูแล้วความดีของเขาอะไรทุกอย่างยังมากกว่าข้อเสียของเขาที่มีอยู่เล็กน้อยอุเบกขานี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะแปลไปว่างั้นกูต้องทนอีกฝั่งหนึ่งอย่างสุดหัวใจนะอย่าไปแปลผิดเป็นแบบนี้เช่นอ่ะเขาให้เงินเราเดือนละ 50,000 บาทแสนบาทแต่ว่าเขามีเมียอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรมีเมียน้อยมีเด็กอะไรเต็มไปหมดฉันต้องวางอุเบกขาใช่ไหมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะมันต้องมองโลกเขาเรียกว่าตามความเป็นจริงนะครับมองโลกตามความเป็นจริงและอะไรที่มันเขาเรียกล้ำเส้นในชีวิตของคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องทนนะแต่ในที่นี้เขาพูดถึงว่าการวางเฉยในสิ่งที่เราเข้าใจว่าสัจธรรมมันเป็นแบบนั้นจะเรียกว่าอุเบกขาคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะถ้ารักแล้วจะไม่ให้ทุกข์เนี่ยนะครับจริงๆชีวิตเราควรจะมีเขาเรียกว่า plan B นะครับ plan B plan B คืออะไรไม่ว่าคุณจะมีคนคุณจะมีสัตว์คุณจะมีสิ่งของหรือมีอะไรก็ตามที่คุณรักหมั่นคิดให้เสมอด้วยว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่อยู่กับเราด้วยสัจธรรมชีวิตไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามถ้าเกิดว่าเป็นความรักเช่นแฟนอาจจะจากไปด้วยสัจธรรมชีวิตจริงๆจากไปด้วยมันไปติดเมียน้อยจากไปด้วยมันหมด passion หมดรักในตัวเราหรือจะจากไปด้วยความตีดความอะไรของมันก็ตามแต่วันหนึ่งอยู่ดีเดินออกจากชีวิตเราไปคุณจะทำอย่างไรเขาเรียกว่า plan B คุณขึ้นเครื่องบินเขาก็มีซ้อมไอ้เขาเรียกว่า emergency นะซ้อมฉุกเฉินไปเรือเขาก็มีซ้อมพวกไอ้อพยพอะไรแบบนี้นะครับอยู่บนคอนโดทุกปีเขาก็จะมีซ้อมหนีไฟซ้อมอะไรนะมีเสียงกริ่งดังอะไรแบบนี้ชีวิตคุณก็ต้องซ้อมนะแต่มันคือการซ้อมในความคิดว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรผู้หญิงบางคนผู้ชายบางคนนะครับพอมีแฟนแล้วเลิกทำงานเลิกนะนี่ผู้หญิงจะเป็นเยอะเลิกเลยนะครับกลับมาถึงอยู่บ้านเลี้ยงลูกรอรับเงินเนี่ยเขาอย่างเดียวคุณลองคิดถึงแพลน B เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เขาไม่อยู่ล่ะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยคุณทำไงกับชีวิตคุณต่องานไม่มีทำเงินไม่มีแบมือขอคนไม่ได้มีลูกมีอะไรต้องเลี้ยงอีกต้องไม่รู้กี่คนอันนี้มันคือการเขาเรียกว่าเดินตัวเองก็ไปสู่มุมอับจนไร้ตาถอยแล้วก็เอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้ายนะครับหรือไปฝากไว้กับมือใครอีกหนึ่งคนโดยเชื่อว่าสิ่งนี้จะอยู่ถาวรสิ่งนี้จะอยู่ตลอดกาลนะครับซึ่งชีวิตมันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรคิดอะไรคิดถึงแพลน B ไว้ก่อนว่าเมื่อเรามีความรักกับใครสักคนถ้าคนคนนี้ไม่อยู่สิ่งนี้จะไม่อยู่แล้วเราจะเดินกับชีวิตอย่างไรต่อถ้าคุณคำตอบคือเดินไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณตัดสินใจผิดทางแล้วนะสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจต้องระมัดระวังอย่างสุดๆแต่ถ้าคุณคิดแล้วยังพอไปต่อได้ฉันมีงานทำฉันมีบ้านอยู่อาจจะต้องกลับไปอยู่บ้านแม่บ้างแต่ก็ยังมี ไอ้ไปของานที่กงสีทำได้อะไรได้อะไรแบบนี้ยังมีทาง แล้วอย่างที่สองก็คือคิดว่าเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขนับแต่วันนั้นอย่างไร ถ้าคุณวาดภาพนี้ออกมาได้ คุณจะไม่กลัวนะแต่แน่นอนว่าถ้าวันเกิดเหตุที่ต้องจากกันต้องเลิกรากันจริงแน่นอนว่าคุณคงมีความเศร้าแต่ความเศร้านั้นจาก100เนี่ยมันจะลดลงไปเหลือแค่ครึ่งเดียวเพราะคุณเตรียมแผนสำรองไว้เรียบร้อยแล้วว่า มันเป็นเช่นนั้นเองแต่ฉันมีทางหนีไฟเรียบร้อยแล้วฉันจะไปอยู่ตรงนี้ฉันจะหาเงินแบบนี้ฉันจะใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบนี้ฉันจะหาเพื่อนแบบนี้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับทางเดินใหม่ของชีวิตฉันแบบนี้ที่ฉัน plan ไว้เรียบร้อยแล้วคุณจะไม่เศร้ามากเพราะคุณมีหนังเรื่องใหม่ที่คุณต้องเล่นและคุณเขียนบทไว้เรียบร้อยแล้วแต่ใครก็ตามที่ใช้ชีวิตแบบไม่มี plan B เลยอันนี้คือแบบถ้าเป็นเล่นไพ่ก็มีร้อยก็แทงร้อยเลยและก็หวังว่าเจ้ามือต้องเปิด9แต้มมาให้เราตลอดทุกตาถ้าเล่นป๊อก8ป๊อก9คือกูต้องป๊อกตลอดนั่นแหละแต่ผมบอกไว้เลยนะชีวิตจริงมันไม่มีอะไรแบบนั้นมันไม่มีใครเปิด9แต้มให้คุณตลอดได้ตลอดเวลาบางทีมันเหลือ5แต้มบางทีมันจะโบบ้างอะไรบ้างคุณต้องเตรียม plan B สำรองไว้สำหรับชีวิตคุณเสมอแต่ถ้าคุณมีแล้วคุณจะไม่กลัวในการเดินต่อกับชีวิตถ้าไม่มีรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้แล้วความรักจะเป็นสิ่งที่คุณสามารถ enjoy กับมันได้ทุกวันเกิดอะไรขึ้นคุณมี plan B รองไว้เรียบร้อยแล้วความทุกข์ที่มีมันก็เป็นแค่สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเป็นอารมณ์หนึ่งเข้ามาในชีวิตแต่คุณมีแผนที่จะจัดการกับมันวันหนึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ผ่านไปไม่ได้มากระทบอะไรกับชีวิตของคุณจนเดินต่อกับชีวิตไม่ได้เลย